สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็น สอง ตัวบนเหมือนนิเคอินะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ จีนนี่คือตอนนี้ผมใช้เลขชุดที่ สาม นะครับ มาเดินนะครับตัดแค่ สอง ตัวท้ายพอนะครับ สาม ตัวมันถูกยากนะครับ มันมี สอง รอบคือเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกลางๆคลิปเบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ จีนนะครับลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ จีนนะครับ จีนเช้าบ่ายวันที่ สิบแปด นะครับ เลขชุดที่ สาม ครับ เลข สองสิบ นะครับ ลดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือเอา ยี่สิบบวก ยี่สิบสี่ ได้ สี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบลบ ยี่สิบสี่ ได้ เก้าสิบหก นะครับ ก็คือเลขครบๆคือ สี่สิบเก้า ตัวคือกดตั้งแต่ เก้าหก เก้าเจ็ด จนถึง ศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ จนถึง สี่สามสี่สี่ นะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างตามสะดวกนะครับ เนี่ยนะครับจีนนะครับเลข ยี่สิบ นะครับ สุ่มตัดทิ้งเอาเองได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ หกร้อย บาทนะครับ ตามอ่านได้ทั้งปีครับ แล้วก็มันมี สอง รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ตามตัวอย่างครับ ตัวอย่างนี้ไปที่คิดเปลี่ยนที่ เก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้มีเว็บที่จ่าย เก้าสิบห้า เก้าสิบหก อยู่หลายเว็บนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลจีนกันนะครับ